ก็ได้อะไรไปเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาต่ออีกว่า นะครับเราวางแผนครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรา นะครับเมื่อวานอาจารย์ที่เพิ่มนะครับ สติให้เรานะครับ
อืม
ที่จะทำข้อมูลต่างๆครับแต่ผมอยากให้พวกเราเน้นวิสัยทัศน์ของเรานะที่อยู่ในของเราอ่ะผมอยากให้พวกเราจำ
อืม
สมาคมเราจะเป็นสมาคมอันดับหนึ่งนะครับประเทศนะครับ ต้องไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เป็น สมาคมที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำงานเชิงรุก และทำงานด้วยความโปร่งใส และที่สำคัญก็คือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการทางสติปัญญา เพราะฉะนั้นเราจะยกระดับทุกๆแบบทุกๆด้านงั้นในการวัดเนี่ยผมเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขเราเริ่มวัดกันชัดขึ้น ดูจากการจ้างคนพิการนะครับที่ของคุณเกียรติให้มา จากการที่สมาคมหาให้พวกเราแล้วส่งกระจายไปทั่วประเทศเนี่ย นะครับตอนนี้ทุกวันนี้เมื่อวานอิ๋วก็ยังส่งรายงานให้ผมอยู่นะ ว่าได้โทรวันละ10 ราย10 รายทุกวันนะครับเราไม่ได้หยุด เป็นระบบอยู่ตลอด นะฉะนั้นเราก็เลยได้จ้างงานเพิ่มขึ้นจากการที่ นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับจำนวนบริษัทลดน้อยลงไปแต่ตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มถ้าเราเห็นเมื่อวานเราเริ่มรู้แล้วนะชาวต่างชาติเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
อืม ใช่ใช่
แล้วจากการที่เราวางแผนพวกเราไปติดต่อผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับเราก็ได้มาอีก200กว่าตำแหน่ง ในขณะที่เราแค่แจกปรินเตอร์ไปแค่15เครื่องเนี่ย แต่มูลค่า200เนี่ยคุณคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ20กว่าล้านนะแต่เราลงทุนไอ้คอมพิวเตอร์เอง เท่าไหร่ปุ๊บไม่กี่บาทเนาะ ตัวปรินเตอร์ตัว 3,000 กว่าบาท นะฮะนี่คือผลลัพธ์ถ้าเราวัดเป็นตัวเงิน อันที่2ที่เราจะวัดก็คือเรื่องโครงการผมคิดว่าตอนนี้เริ่มมีโครงการขยับนะครับ เรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นก็ฝากประธานภาคช่วยกันนะครับ อันที่3ที่เราจะวัดก็คือต่อไปก็คือวัดเรื่องปรับสภาพบ้านโดยให้ผู้พัน นะครับเป็นหัวหอกนะครับในการนำตรงนี้ครับ นั้นเราก็จะแบบ พยายาม วัดทุกๆตัวนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราลองดูว่าต่อไปเราก็จะวัดชัดเจนขึ้นแหละว่าเห็นเลยว่าในแต่ละชุมชน เกิดขึ้น ครับแล้ว ที่ครูโสเสนอคือเราจะกระจายเข้าไปให้ถึงจำนวนสมาชิกเรา 16,000 ให้ได้อย่างไร นะครับเราจะมีตัวทวีคูณหรือตัวไหนมีความคิดอะไรตรงนี้ก็อยู่ในวงตรงนี้แหละนะครับพวกเราก็ถือว่าเป็นวงผู้นำนะครับที่จะระดมความคิดเห็นตรงนี้แล้วพอปุ๊บมันจะเกิดในการภาคปฏิบัติ แล้วมันจะเกิดผลทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับที่เรานั่งพูดคุยกันนะครับ แล้วเมื่อเช้าได้นั่งคุยกับอาจารย์ทีนะครับพอดีวันนี้เขาติดสอน นะครับไม่งั้นก็จะอยู่ต่อนะครับก็ได้พูดคุยกันเขาก็บอกว่าโอ้โหดีมากเลยองค์กรของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำความรู้จากต่างประเทศเนี่ยมาให้กับพวกเราอีก แล้วก็จะมีแนวคิดที่จะพาพวกเรานะครับไปดูงานต่างประเทศด้วยนะครับ
เออเนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็อยากให้พวกเราทำให้เป็นต้นแบบที่ดีได้นะครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าพอเข้ามาดูงานที่สมาคมเนี่ยเรารู้สึกว่า ได้รับคำชื่นชมนะครับว่า องค์กรนี้เป็นที่ตอนนี้เราได้คำชมมานะว่าดีกว่าเกาหลี แล้วเมื่อวานที่เมื่อเช้าเนี่ยได้เขาบอกเขาได้ติดตามพวก นะครับที่มาดูงานที่สมาคมเราเขาก็แปลกใจมากเขาก็ทึ่งว่าเอ๊ะในเมืองไทยมีองค์กรแบบนี้ด้วยเหรอนะครับเพราะเกิดจากการเช่น ที่เราดึงศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางมาตั้งที่เนี่ยนะครับใช้งบของสปท.คนที่มาเรียนฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวอย่างเงี้ย นะครับแล้ว ก็ค่อยๆพัฒนาคุณภาพไปตลอดนะครับตอนนี้เด็กที่มา แล้วที่เรายืนยันอีกอันหนึ่งก็ที่ครูโสบอกว่าตอนนี้เราแซงหน้านะครับสถาบัน ราชครูนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรามาถูกทางนะครับในระหว่างทางมันอาจจะมีนะครับข้อขัดแย้งบ้างนะครับแต่เป็นเรื่องธรรมดาของการทำงาน ถ้าเราไม่ทำงานเลยนี่แหละก็ไม่มีข้อขัดแย้งนะครับนั้นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ว่าเราก็จะเป็นคุยกันด้วยปัญหาที่สร้างสรรค์นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลงลึกนะครับที่โครงการต่อจากเมื่อวานนะ
ผมขอเสริมตรงนี้หน่อย ได้พูดต่อจากที่นายกพูดเอ๊ะถามผู้สูง ไอ้ของเราเองเนี่ยสมาชิกเรามีมา16,000ก็จากเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเมื่อวาน
จากแสนกว่า
แสนกว่าคราวนี้ในตรงนี้เนี่ยที่เราคุยกันเรื่องการจ้างงานเนี่ยแสดงว่าเรามองถึงคนพิการที่สามารถทำงานได้ถูกป่ะ
140,000
ทีนี้ในสัดส่วน16,000เนี่ยผมไม่แน่ว่ามันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่คนพิการไม่สามารถทำงานได้ ติดเตียงหรือว่า ติดต่อประสานงานไม่ได้ มีสักกี่
ประมาณ 4%
อ๋อ 4% เองเหรอ
นี่เป็นระดับ
4% ของ140,000อย่างนี้ใช่ไหม
4% ของจำนวนผู้พิการ
อ้าว
16,000นั่น
อ๋อก็
ประมาณ 4%
สมมติ2 ล้านใช่ไหมก็ 4%
ผมนึกว่าเยอะแล้วแน่
ไหนใครคำนวณให้หน่อยได้2 ล้าน 4% แล้ว 8,000 ทีนี้ที่ คุณเกียรติพูดถึงว่าก็เป็นข้อดีนะว่าเราจะต้องไม่ทิ้งนะครับคนที่ติดเตียงด้วยโดยเฉพาะ
ไม่ได้เตียงมันแบบพูดเองไม่ได้อะ
ช่วยเด็กไม่ได้
ต้องมีคนดูแลตลอดเวลา
ก็สมมติ 4ระดับใช่ไหม
ครับ
อาจจะเป็นระดับ4ระดับ3ที่หนักๆเนี่ย2กลุ่มเนี่ยเราจะช่วยเขาได้อย่างไรนะครับ นั้นตอนนี้อย่าง
เพราะที่ได้จ้างงานนี่คือคนที่ช่วยตัวเองได้ถูกป่ะ
ที่ ไม่ใช่
ที่3
3 5ก็ได้ด้วย
แต่ 35
สามารถจะน้อย
ทีนี้ผมว่าเยอะขึ้นเมาอย่างของประกายนี่ก็เรียกว่า35เนาะ
ให้คนดูแลหมดเลยค่ะ
ใช่ให้คนดูแลหมดเลย
เพราะว่าเด็กไม่ถึง
แล้วมีเด็กติดเตียงมันสักกี่คนสมมติ30คนที่ของประกายไม่มีใช่ไหมต่อไปเรา
ลูกยังไม่ถึง18ใช้สิทธิ์ทำแทน
ผล
เป็นโครงการมาตรา35แล้วสามารถให้คนพิการทำเองก็ได้ผู้ดูแลทำก็ได้
ส่วนใหญ่สามารถเป็นคนดูแลมากกว่า
เราสามารถยื่นไป ถ้าใช้ดูแลเราก็ต้องเอาสำเนาบัตรคนพิการกับคนดูแลยื่นคู่กัน
ใช่
ถ้าใช้คนพิการก็ใช้คนพิการคนเดียว
ปิดประชุมเปิดไม่ได้
เอาไมค์ให้กุศล กุศลเปิดไม่ได้
ตัวนี้เปิดไม่ได้ตัวนี้เปิดตรงไหน
ตูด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  มานี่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  โอเค
กลัวเคาะกลัวคุณหน่อง
ครับก็
คุณอ่ะ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างนี้ที่พี่เกียรติถามเนี่ยก็คือตอนเนี้ยที่อาจารย์พูดเองจะมีกลุ่มเด็กที่สามารถทำงานได้เอง
อืม
ที่เข้าจ้างการจ้างงานด้วยตัวเอง ก็เราจะรับตั้งแต่ดูแววดู ลักษณะที่เด็กคนนี้พอจะสามารถไปทำงานได้ พออายุ15เราก็เข้าสู่กระบวนการเตรียมความพร้อมสู่การจ้างงานเลยนะครับเด็กกลุ่มนี้พอเราเตรียมเสร็จเราก็จะอยู่แถวสตาร์บัค
อืม
ร้านกาแฟอย่างเงี้ยนะร้านกาแฟหรือว่า
ตีน้อย
ไป MK อย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ใน เข้าไปทำงาน
ได้
ปกติเลยนะเข้าไปทำงานโดยไม่ต้องมีมาตรา
อืม
หรือถ้าไหมมันจะมีกลุ่มเนี่ยกลุ่มมีมาตราคือใช้ศักยภาพเขาเข้าไปทำงานเลยในเด็กที่เป็นน้อย
อืม
แต่ถือบัตรประเภท5อยู่
อืมอืม
ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ต้องใช้มาตราเข้าไปช่วยก็มีมันจะมีหลายเลเวลหรือว่าเป็นมาตราที่ผู้ดูแลของพี่ประกายก็มี
อืม
นะแต่ถ้าเราทำจริงๆข้อจริงๆผมว่าได้เกือบทุกถ้าเราทำได้สามารถจ้างงานได้กับผู้พิการทุกคนอยู่แล้วมีอาชีพมีรายได้อยู่แล้วนะครับ
โอเคครับเจอที่หน้า
ต้องไปต่อต้องเซ็นโครงการด้วย
ค่ะ เมื่อวานนะคะเราประชุมกันแล้ว ถึงวาระ เพื่อพิจารณาดำเนิน โครงการ ประชุมสมัชชาองค์กรเครือข่ายคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย และการประชุมสามัญประจำปี 2567 นะคะ เราไปถึงหัวข้อที่กลุ่มเป้าหมายค่ะกลุ่มเป้าหมายทางผู้ประสานงานนะคะเจ้าหน้าที่สมาคมแจ้งว่าตอนนี้กลุ่มเป้าหมายยังคีย์ลิงก์เข้ามายังไม่ครบก็มีการตามกันไปส่วนหนึ่งแล้วก็ ใกล้จะครบยอดตามเป้าหมายแล้วเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงนะคะแล้วก็จะแจ้งให้ทางคณะกรรมการได้ทราบ แล้วก็ไปถึงกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ
ฝากเรื่องเล็กนิดนึงผมอยากให้ประธานภาคช่วยกระตุ้นด้วยสมมุติว่าเขาบอกกำหนดผลวันที่1เนี่ยในกลุ่มของเรา เราคุมอยู่ 7-8 จังหวัดก็พยายาม confirm ก่อนในเบื้องต้นช่วยเรียกสกรีนหรือกลั่นกรองนะครับว่า มันตรงตามวัตถุประสงค์ไหม นะครับแล้วพอก่อนจะมาร่วมงานเนี่ยก็ต้องเช็คอีกสักรอบหนึ่งนะครับเช่นมาพักล่วงหน้า หรือมาหรือเปล่าหรือเราต้องมีสำรองไว้ในกรณี เช่นผมจริงๆไม่อ่านเลยจริงๆน่าจะสำรองเผื่อไว้นะ หมายความว่า กรณีฉุกเฉินเนี่ยเขาจะได้เตรียมคนสำรองมาได้เลยไงไม่ใช่พอมาถึงหน้างานไม่มีปุ๊บ มันก็เสียโอกาสด้วยสองแล้วเราจะเอาใครแทนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีของเราเองสมมุตินะ ในภาคของเราอย่างเงี้ยนะครับในจังหวัดของตัวเองอ่ะผมว่า คือแทนที่เราจะเตรียมไว้3เราเตรียมไว้4เผื่อไว้คนหนึ่ง ดีไหม
ไม่ถ้าฉุกเฉินนะคะอย่างรู้วันนี้แล้วงานพรุ่งนี้เนี่ยถ้าแจ้งมามันหาคนในพื้นที่น่าจะทันนะคะแต่ชอบมาถึงหน้างานแล้วบอก
จังหวัด จังหวัด เออได้ได้
ใช่
ป่วย
ป่วย
มันก็เลยจะแก้ไขยาก
บางทีก็
นี่ถ้าเกิดเราสำรอง
พอเรื่องห้องเรื่องจัดไปแล้ว
สมมติว่าสำรองอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาสำรองของเขาเองนะ
คือ ไม่น่าสำรองนายกให้
สำรองของ
ไม่อยาก
จังหวัดนั้นน่ะ ทำความเข้าใจกับจังหวัดนั้นเลยว่าถ้าเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะ
ชมรมคนนั้นมา
มันจะมา
คุณต้องแก้ปัญหาให้ได้โดยหนึ่งคุณหาตัวมาแทนหรือสองแจ้งมาที่สมาคมแต่ไม่ใช่พอมาถึงลงทะเบียนมาบอกกันตอน
ใช่ค่ะ
ใช่
นั้นมันไม่ทัน
ตอนนั้น
ใช่
ต้องทำความเข้าใจกับประธานชมรม
คือเรื่องของเรื่องนะ พวกมันทำ
ค่ะ
ที่พูดตัวเนี้ย
แล้วตอนผู้นำเนี่ยก็มีของการนารารักษ์กับ
มันมีซื้อใช้ ไม่พูดตัวมันแบบ
อุดรที่ก็บอกหน้างาน คราวนี้มันจะแก้ไขที่หน้าห้องยากไหมคะเพราะเราจับคู่เรียบร้อยแล้ว
แล้วสาเหตุทำไมเขามาบอกกันนะเพราะอะไรไปถามว่า
พูด
เออ
ก็
เอากันทาที่อะไรนะ
ก็เป็นเคสเดียวไงคือน้องเสียกันหัน
ใช่
ใช่
บางทีมันก็งานที่
คืออันนี้เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาไม่ได้บอกความจริงเรา
เออ
ทีนี้ ถ้าไปประชุมเนี่ยเราเจอประธานชมรมทุกชมรมสมัชชาเนี่ยเราพยายามพูดเรื่องนี้ดีไหมคะ การปฏิบัติตัวเวลาที่จะเข้าโครงการต้องทำยังไงเหตุผลอะไรถึงต้องคีย์ลิงก์เข้ามาก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีระยะเวลาในการทำอะไรบ้าง
อืม